ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ แยกพีกษัตริย์ในเมืองครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้วันที่ 28 ตุลาคม66ครับตอนนี้ก็มาดูทางเขากำลังปรับปรุงถนนครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มทำ เขาเรียกอะไรปรับปรุงถนนเนาะ ตรงพีกษัตริย์ไป เทอร์มินอล ที่ โคราชเขาวางแผนตอนนี้เขาก็ ทำแบบนี้นะครับเนี่ยทำเป็นอุโมงค์เนาะทำเป็นอุโมงค์ปั๊บเราไปโผล่แถวพีก เทอร์มินอลเนาะ ระยะทางก็ เป็นโล2โล3โลเนาะนะครับ ก็ จะปีเจ็ดผมก็ลืมดูตอนนี้เขาเริ่มเอา ปกหินอิฐอะไรพอเริ่มมาวาง เริ่มทำไอ้อะไรนะ ไอ้เกาะกลางถนนก็เริ่มสลายตัวนะครับตอนนี้ก็กำลัง รถก็คงจะที่อีก เป็นปีเนาะ ไม่ใช่ปีเดียวนะ2 ปี 3 ปี ก็ไม่รู้อะไรก็มีกำหนดอยู่ครับผมเคยแชร์ดูให้เลยครับ ครับก็ ครับมาเซ็นใน เซ็นทรัลมาเนี่ยเลยเซ็นทรัลไปนึงก็จะเริ่มทำเจาะอุโมงค์ตรงพีกษัตริย์ข้างหน้าผมนะครับโอเคครับเอาลองดูอีกนิดครับตอนนี้นะพีกษัตริย์ครับ ครับ ก็เริ่มขุดครับโอเคครับ ทางก็เดี๋ยวแวะไปดูข้างหน้า นิดนึงครับ พร้อม ครับตอนนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับเนี่ยเขาก็เริ่มปิดถนนนะครับรถวิ่งได้เลนเดียวนะครับเนี่ย นะครับรถก็วิ่งได้เลนเดียวครับ วิ่งได้อะไรก็ครับ แออัดมากครับตอนนี้เริ่ม ขุดเริ่มทำเริ่มย้ายมาปิดกั้นนะครับให้รถวิ่งครับ ครับก็ รู้สึกจะ มันก็จะคงเป็นอย่างนี้อีกนะ <laughs> ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ เลี่ยงไม่ได้ก็ทยอยมาก่อนเวลาสักหน่อยนะครับเนี่ยเขาก็เริ่มปรับทาง ที่ทางนะครับ ขวามือก็เป็นแมคโครครับเส้นนี้แมคโครนะครับ ข้างหน้าก็เป็นบขส นะครับบขส บขส2นะครับบขสใหม่ โคราชนี่เขาก็เริ่ม ขุดอะไรมากมายแก่กองแล้วนะครับเริ่มทำเป็นอุโมงค์เนาะ นู่นไปโผล่เทอร์มินอลนะครับ รถจะได้มีเหมือนขอนแก่นนะครับนี่ครับเห็นไหม จะเหมือนขอนแก่นนะครับ โอเคครับก็ ประมาณนี้ครับมันก็เดินทางก็ขี่รถครับ เดินทางก็ดูแลตัวเองนะครับปลอดภัยนะครับครับ มองหน้ามาเยี่ยมชมสถานที่ก่ออุโมงค์จากเทอร์มินอลจากพีกษัตริย์ไปเทอร์มินอลครับ ก็จะผ่านที่ต่างๆที่บขส2แมคโครตลาดสุรานครนี่ก็ประมาณนี้ครับ ครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับสวัสดีครับปลอดภัยกัน